คุณจะพาเจนไปไหนเหรอคะ
ก็ไปกินข้าวกันไงครับ จะได้คุยงานกันด้วย
คุณวินคะคุณก็รู้ว่าเจนนัดพี่เตไว้อะค่ะ คุณทำแบบนี้ทำไมอะคะ
คุณเจนคุณนั่นแหละ คุณบอกผมว่าคุณยังลืมแฟนเก่าไม่ได้ แล้วคุณเตวิทนี่มันคืออะไร แค่ดูก็รู้ว่าคุณเตวิทเนี่ยเขาชอบคุณมาก ถ้าคุณจะวางตัวกับผม คุณก็ควรจะวางตัวกับคุณเตวิทด้วย
จริงอยู่ค่ะที่เจนยังไม่ลืมแฟนเก่า แต่แฟนเก่าของเจนก็ตายไปนานแล้ว เจนผิดเหรอคะ ที่เจนจะเปิดใจให้กับคนใหม่
ถ้าอย่างนั้น ผมขอเป็นคนใหม่ของคุณได้ไหมครับ คุณเจน คุณเจนไม่ต้องกลัวนะ ผมอยู่ทั้งคน ขอโทษครับ ช่วยส่งช่างซ่อมลิฟต์มาด้วย มีคนติดอยู่ในลิฟต์
สักครู่นะครับ เดี๋ยวผมตามช่างมาให้
ขอบคุณครับ คุณเจน คุณโอเคหรือเปล่า ไม่เป็นไรนะ
เจนไม่เป็นอะไรค่ะ แต่วันหลังอย่าทำแบบนี้อีกนะคะมันไม่ดีค่ะ
จำไว้ด้วยว่า ถ้าเธอผิดสัญญา สายน้ำมันจะไหลย้อนกลับ แล้วเขาก็จะตาย
ผมรู้นะว่า คุณก็ชอบผม
เราควรจะอยู่เฉยๆนะคะจะได้มีอากาศพอค่ะ
คุณอยากตอบคำถามผมมากกว่า ผมแค่อยากรู้ว่าทำ
ไม่ค่ะ เจนไม่เคยคิดอะไรกับคุณทั้งนั้น
คุณจะบอกว่าที่ผ่านมาทั้งหมด ผมคิดไปเองจริงๆงั้นเหรอ ผมไม่เชื่อหรอก ผมรู้สึกได้ ว่าคุณก็ชอบผมเหมือนกัน
คุณก็แค่คิดไปเองค่ะ เจนไม่ได้ชอบคุณ
เจน นี่เป็นอะไรปะเนี่ย โอเคไหมอะ
เจนไม่เป็นอะไรค่ะ
คุณเจเขาอยู่กับผม ผมไม่ปล่อยให้เป็นอะไรแน่ ไม่ต้องห่วงนะครับ
ขอบคุณนะครับ แต่ตอนนี้เจนเขาอยู่กับผมละ ผมดูแลเขาเอง
เป็นอย่างนี้ มีคนมากมายที่ฉันได้เจอ แต่มีแค่เธอที่ดูคุ้นเคยกับหัวใจ เราเคยเจอกันไหม คงมีคนมากมายพูดมาก่อน